โอเค ก่อนที่เราจะเริ่มคลิป episode Deoxys EX Defense Forme เนี่ย ก็เราจะมาพูดคุยถึงอีเวนท์ที่มันเพิ่มเข้ามาในเดือนเมษายนวันที่ 10 นี้ก็คือ Legendary Lunch Time นะครับ ซึ่งแน่นอนเป็น Giratina Origin แน่นอนครับ อย่าลืมไป mark ปฏิทินไว้ด้วย วันที่ 10 เนี่ยเขาก็จะเริ่มประมาณเที่ยงถึงบ่ายเวลาเดิมเลย ก็มีไข่ 5 ดาวลงทุกยิมเลย Legendary Lunch Hour ก็อย่างที่เขาที่แล้วที่เป็นเดียวก้านะ ถ้าใครจำได้จากตอนที่แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตรงนี้ ก็นั่นแหละ ไม่รู้ฝั่งไหน <laughs> เดี๋ยวขึ้นให้ นั่นแหละก็ประมาณนั้นก็ย้อนกลับไปดูได้ ถ้าถามว่าอีเวนต์นี้ผมจะไปลุยไหมก็เดี๋ยวเราติดตามชมกันแล้วกันว่าผมจะได้ไปลุยไหม โอเค เราไปเข้าสู่ episode ของเรากัน สวัสดีครับผมวูดดี้นะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในที่ที่เรียกว่าสวนพุทธรักษ์พาร์คนะฮะอย่างที่รู้กันวันที่ 4 เมษายนมันเป็นวัน Deoxys EX Raid เราก็ได้ตั๋วมาด้วย ก็เดี๋ยวออสก็คงมาด้วย ตอนนี้ใกล้จะถึงเวลา EX Raid แล้วแหละ เหลือประมาณไม่เกิน 10 นาทีได้ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าเจ้า Defense Forme นี่ยากขนาดไหน แน่นอนนะครับ วันนี้เราจะลองโซโล่ดู ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า ซึ่งทีมที่ผมเตรียมมาก็จะมีประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะโซโล่ผ่านไหม <laughs> อีรอบที่แล้วเราก็โดนไปเยอะนะ แล้วมันก็ไม่ผ่าน รอบนี้เราจะต้องเอารอบเดียวให้ผ่านครับ ไปลุยกัน ตัดภาพไปตอนที่ Boss เกิดมาเลยแล้วกัน ไป ตอนนี้ Boss ก็ไข่แตกเรียบร้อยแล้ว เราทำการโยน private เพื่อจะลองโซโล่นะฮะแล้ว create group ไปตาม step รู้สึกว่าบักออสจะไม่มาแล้วนะฮะ เราก็คงต้องทำหน้าที่ตีแทนเขา ไม่รู้เจอท่าอะไร แต่ก็นะ ทีมที่เราจัดไว้ก็เป็นราวๆนี้เลย 3 เกนก้า 1 สนีเซล แล้วก็ 2 ทาริเนต้าไบคัน มาลองดูว่าจะเป็นไง ตัดฉากไปตอนตีเลยแล้วกัน ผมลืมอัด ลืม เขาเรียกว่าอะไรลืมอัดหน้าจอมาก็เรามาอธิบายให้ฟังตรงนี้แล้วกัน ก็คือว่าตอนที่ผมไปตีน่ะ ก็ลองได้ลอง test แหละ ซึ่งลอง test แบบโซโล่แล้วอยากจะบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้เลย เพราะว่า ตอนโซโล่อ่ะ ตีไป ประมาณ100วินาทีแรกมันเหลือ Boss มันลดไปได้แค่ 3% เอง ซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่จะโซโล่ได้ บอกเลยว่าไม่มีทางจริงๆ เพราะว่า นั่นแหละ อย่างที่บอกผมใช้ Attacker ตัวหลักๆเกนก้าทีมอย่างที่บอกไป แล้วมันลดน้อยมาก ผมจึงทำการตี ไปในห้องรวมแล้วก็ได้ IV มาประมาณนี้ ก็ไม่ได้เป็น IV ที่สูงอะไรนี้ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยาก ตีเอาให้แน่นอนที่จะชนะ Deoxys Defense Forme เนี่ยให้ได้แน่นอนก็แนะนำให้มีประมาณ 5 คนขึ้นไปนะ ก็จะดีมากเลย โอเคครับ ก็ประมาณนะ เราเข้าสู่ episode ต่อแล้วกัน
และนี่ก็คือเหล่า Trainer ทั้งหมดนะครับ ฝั่งตรงนี้ก็มีจริงฝั่งซ้ายก็มี นู่น นี่ก็มี นู่นก็มี ซุ่มๆกันอยู่ในกลุ่ม อย่าเอากล้องมาใกล้ๆก็ได้
เดี๋ยวตัดทิ้งนะพี่ท่อนนี้เก็บไว้ด้วย
ได้ พี่พงษ์ ร้อยไหม
ร้อยครับ
เกลือยังเกลืออยู่ใช่ไหม ผมก็ยังเกลืออยู่เลย ตอนนี้เราก็เริ่มตีของออสเลยกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง มาดูกันว่าออสจะได้ IV เท่าไหร่ ลุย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  โอเค ตอนนี้ก็มาลุ้นของออสกันว่าจะได้ IV เท่าไหร่
ดาวจากไทยนี่มาใส่
Maybe later มาแล้ว
ไว้ทอดกินเองเลยนะ
1244 Sorry นะออส ความเกลือเข้าครอบงำในอีกแล้ว
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ผมคิดว่าผมต้องวางกล้องแล้วก็จับให้เขาแล้วล่ะ โอเค มา เอาจริงละ โชว์เขาให้ Excellent ไปดิ ไง เฟี้ยว สุดเฟี้ยว โอ้โห ลูกเดียวติด <laughs> ชิล รอบสุดท้ายเขาโยนกันแต่ว่าเราไม่ได้โยน เพราะว่าเราไม่มีไอเดียตีแล้ว
รอบนี้ไม่มีรอบหน้ามีอีกเหรอเนี่ย
เรียบร้อย
ขับรถมา
Sorry bro <laughs> เกลือจ้ะ <laughs> โอเคครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีเท่านี้ดีกว่า เพราะว่าเราไม่รู้จะไปไหนต่อ มาตี EX Raid ให้ดูแล้วกันประมาณนี้เป็น First Time Deoxys EX Raid ของเรา ถ้าจะบอกว่าโซโล่ได้ไหมบอกเลยว่าไม่มีทางเลยนะฮะ Nope. คิดว่าน่าจะใช้ประมาณคนประมาณ 3-5 คนขึ้นไป 5 คนน่ะ ยังไงถ้าไม่ชัวร์เอา 5 คนบวกเข้าไว้นะฮะ ถ้า 5 คนบวกน่าจะไหวตามชิวๆเลย ก็ใครว่างก็ลองมาตีกันดู แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรอะนะ แค่เอา พวกเข้าลุมเข้าไว้ก็ จบละนะชิวๆ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรดีๆ ไม่ค่อยได้อะไรดีๆสำหรับออสก็เกลือเลย สูงสุดตอนนี้คือ2177 ก็คงไม่ได้ IVD เท่าไหร่ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ดีกว่า รอบหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันแล้วกัน แล้วพบกันใหม่คราวหน้า ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ ยังไงก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเรานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับ ผมวูดดี้ bye bye ครับผม แล้วพบกันใหม่คราวหน้า bye แล้วตอนนี้เราก็มีอุปกรณ์ใหม่เพิ่มอีก 2 ชิ้นนั่นคือขาตั้งกล้องหนวดปลาหมึกกับไมค์นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไมค์อันนี้คือกล่องที่ผมสั่งมาใหม่ แล้วก็อันนี้คือ ขาตั้งกล้องหนวดปลาหมึกนั่นเองที่ผมซื้อมาใหม่ ตอนนี้ผมก็ติดไมค์ตัวนี้อยู่ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะฮะ นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่ไง นี่แหละไมค์ตัวใหม่ของผม ก็ อย่างที่บอกเพราะว่าไมค์ของผมอะเวลาผมไปออกทริปที่ไรผมต้องมานั่งต่อสายไมค์ซึ่งไมค์เก่ามันมีสายนะ ผมก็เลย ตัดสินใจไม่ค่อยอยากจะใช้ไมค์สายแล้วก็เลยซื้อไมค์ตัวนี้มานะฮะก็นั่นแหละ ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ ไม่รู้เสียงจะเป็นไงก็ รอดูแล้วกัน คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ผมเอาเป็นการเอาไมค์นี้มาใช้นะฮะก็เนี่ยแหละท้ายคลิปกับต้นคลิปเมื่อกี้นะ ผมใช้ไมค์ตัวนี้หมดก็ลองดูแล้วกันว่ามัน work ไหม